สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของขวัญปีใหม่ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะมอบให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทย ท่วนทุกท่วนหน้าเลยครับ ได้รับกันเต็มๆไปทุกคน เป็นผลงานของขวัญอัปยศ ที่รัฐบาลชุดนี้ให้แก่ประชาชนคือ จะขึ้นค่ากระแสไฟฟ้าครับ โอ้ ผีซ้ำด้ามพลอยยากจนอยู่แล้ว รัฐบาลชุดนี้ก็มาซ้ำเติมเก็บค่าไฟฟ้าเป็นของขวัญปีใหม่ ให้มากกว่าเดิม น้ำมันก็ขึ้นราคา รถบรรทุกเขาจะหยุดประท้วงก็จะเอารถทหารมาวิ่ง แม่ผมว่าคุณประยุทธ์ให้ของขวัญแก่พี่น้องประชาชน ไม่ถูกต้องครับมันเหี้ยมเกินไป ตั้งแต่คุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอน คุณกำลังคิดอะไร คุณส่งดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศแอบย่องเบาไปที่ประเทศเมียนมา ทั้งๆที่ในอาเซียนส่วนมาก ประเทศในอาเซียนส่วนมากเขาแอนตี้การรัฐประหารการครองอำนาจ ทหารที่เมียนมาครับคุณไปสมคบคิดกับ ซี ไอ เอ หรือเปล่าที่ย่องเบาเข้ามาทำเนียบรัฐบาลมาคุยกับนายกกับประวิตรวงษ์สุวรรณ แอบส่งดอนไปที่เมียนมา ขน อะไรไปให้ตั้งสิบเจ็ดตันเอาวัคซีนไปมอบให้รัฐบาลทหารพม่าที่ปราบปรามพี่น้องประชาชนเมียนมาคุณคิดอะไรอยู่ครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ค่าไฟฟ้านี่นะครับ มันเป็นพื้นฐานจริงๆนะกับชีวิตความเป็นอยู่ บางคนหาเงินหาทองไม่ได้ค่าไฟฟ้าไม่จ่ายก็ถูกยกหม้อยกอะไรครับน่าสงสารคุณซ้ำเติมพี่น้องประชาชน แม่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงวะ